ข้อนี้เขาสั่งให้เขียนจำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์โดยลดทีละสาม แต่ไม่ได้บอกให้เราเขียนเป็นเส้นจำนวนถูกไหม เพราะฉะนั้นเขียนเลย เริ่มจากศูนย์ใช่ป่ะ ศูนย์เราลดลงทีละสาม ศูนย์ลบสามเป็นลบสาม พี่นับนี้ดีกว่า ศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ลบหนึ่งลบสองลบสาม ลดลงสาม แล้วพอลบสามปุ๊บ ลบสี่ลบห้าลบหกลบลดลงอีกสาม ลบเจ็ดลบแปดลบเก้าลดลดลงอีกสาม สาม สามนิ้วเห็นปะ ลดอีกสามล่ะ ลดลบสิบลบสิบเอ็ดลบสิบสอง สาม ลดอีกสาม เอ๊ะ ครบห้าจำนวนยัง ห้าจำนวนต่อจากศูนย์ คือเขียนศูนย์ แล้วก็เขียนอีกห้าจำนวน จำนวนสุดท้าย ลบสิบสาม ลบสิบสี่ ลบสิบห้า อ่า เสร็จแล้ว จำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์ โดยลดลงทีละสาม นับใหม่นะ ศูนย์ลดลงสามเนี่ย เริ่มเป็นลบหนึ่ง ลบสอง และลบสาม แล้วจากลบสามเป็นลบหกเนี่ย ก็เริ่มเป็นลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด ลบเก้า ถูกปะ เราลดลงอีกสามก็เป็นลบสิบ ลบสิบเอ็ด ลบสิบสอง พอลดอีกสามก็กลายเป็นลบสิบสาม ลบสิบสี่ และลบสิบห้า ทั้งหมดห้าตัวเนี่ย คือลดลงทีละสามจากศูนย์ โอเคนะคะ